เขาทักเข้ามาคุยเมื่อคืนเขาขอมาหาเราได้หรือเปล่าตอนนี้เรารู้สึกเฉยๆไปแล้วไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีใจอะไรพอเราหยุดเขาก็หันมาหาเรามันเป็นเรื่องปกติครับความรักเป็นแบบนี้เสมอเมื่อไหร่ที่เราวิ่งตามหามันความรักจะวิ่งหนีเราครับความรักเป็นเหมือนลิงนะครับเหมือนวันนั้นที่ผมพูดคุยในไลฟ์นั่นแหละว่า จิตมันก็เหมือนลิงความรักก็เหมือนลิงผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆลิงเนี่ย เวลาที่เราจะเอาอาหารไปให้เนี่ยเขาก็อยากที่จะเดินเข้ามาหาเรานะเพราะเรามีคุณค่าถูกไหมครับเพราะเรามีคุณค่าเรามีของที่เขาอยากได้เรามีอาหารที่เขาต้องการเขาอยากเข้ามาหา แต่เมื่อไหร่ที่ถึงแม้เราจะถืออาหารก็ตามแต่เราวิ่งตามเขาอะครับเราวิ่งตามลิงเราอยากเอาไปให้ใกล้ๆเราวิ่งตามมันมันก็จะกลัวมันก็จะวิ่งหนีถูกไหมครับแต่พอเราหยุดครับพอเราหยุดไม่วิ่งตามแล้วอยากมาก็มาเองเขาก็จะอยากได้ในสิ่งที่เรามีครับหรือสิ่งที่เรามีคุณค่าในตัวเรานั่นแหละเขาก็จะเดินเข้ามาหาเราเองครับพอเขาเดินเข้ามาหาเราเองเราไม่ต้องไปวิ่งตามจับเขายากเขายื่นมือมาเราก็จับเขาง่ายๆนี่แหละครับ ความรักมันเป็นแบบนั้นครับเหมือนลิงไม่มีผิดเลยนะครับอย่าไปวิ่งตามมันถ้าเมื่อไหร่ที่เราวิ่งตามมันมันจะวิ่งหนีเราทันทีนะครับจงหันกลับมาสร้างคุณค่าทำให้ตัวเองมีขนมอยู่ในมือตลอดจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงมีความรักกับผู้ชายมีความรักมันคล้ายๆกันอยู่นิดหน่อยถ้าเราพยายามมอบสรรสิ่งที่เขาต้องการให้สิ่งดีๆให้กับเขานะรักเขาในรูปแบบที่ทนุถนอมบำรุงอยากให้เขาดีนั่นแหละครับแล้วเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเราเองนะ
หากท่านใดสนใจอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับการปรึกษา อยากได้รับแนวทางการแก้ไขปัญหา ช่องทางการติดต่อของเราคือช่องทาง LINE นะครับสามารถแอดไลน์ไปที่ ID ที่เราปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณจะรับการปรึกษาทันทีแล้วพบกัน สวัสดีครับ